โยวิวาจา ครับ
คำเตือน เนื้อหาอาจจะไม่เหมาะสม ควรมีผู้ใหญ่ที่มีสาระและไม่เอาสาหร่ายมานั่งชมด้วย
ตอนนี้ครับผมก็ ไม่เจอหมา ก็เดี๋ยวเปลี่ยนให้เป็นให้อาหารปลาแทนสำหรับพี่ๆที่ donate มานะครับ แล้ววันนี้ผมมาทำคอนเทนต์ให้ ก็เดี๋ยวจะไปให้อาหารปลากันที่วัดนาบุญนะ ก็จำนวนนะครับ500 บาทได้ทั้งหมดจากร้านไลฟ์ TikTok มาทั้งหมดนะครับ ก็ตอนนี้ติดอุปสรรคทุกอาชีพมีอุปสรรคหมด นี่เห็นว่าเปียกหมดเนี่ยผมเนี่ยเพิ่งไลฟ์เสร็จคือโชคเลย โอ้โหเนี่ยตอนนี้เราฝนอยู่เดี๋ยวพวกผมจะเริ่มขี่รถไปให้อาหารปลากันเลยนะครับ ก็นั่นแหละครับ ก็ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ support กันมานะครับ ก็เดี๋ยวไปให้อาหารปลากันเลยตอนนี้เดี๋ยวผมจะรีบ warp ไปเลยปื๊ดแอด รีบไปเลยนี่ก็ตอนนี้แอบอยู่นี่ดูครับ นี่เดี๋ยว ลงมาได้เดี๋ยวมาสัมภาษณ์ลุงก่อน ดูเห็นนะก็แบบแน่นจัด นะครับ ดูครับ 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 ฝนตกมาครับลุง ฝนตกไหม ใช่ ลำบากเลยนะ แหมลุงยังบอกฝนตกอ่ะก็นั่นแหละครับเดี๋ยวกูอึ้งเลยลุงไม่คุยกับกู ได้นะครับเดี๋ยวผมรีบไปเลยตอนนี้ก็เดี๋ยวพาผมไปให้อาหารปลามีที่ไหนสุดวันนี้ไหมก็แค่นั้นแหละก็เดี๋ยวอาหารหมาใครที่บ้านแถวไหนนะครับหมาจรเยอะฝากเม้นไว้ใต้คลิปนี้ก็เดี๋ยวผมไปให้อาหารปลากันที่วัดนาบุญก่อนก็เดี๋ยวเจอกันเลยครับทุกคนไปว้าไป let's go นี่ครับตอนนี้ผมก็มาถึงหน้าวัดแล้วนะครับ นี่วัดนาบุญง่ายๆ ก็คอนเซ็ปต์ง่ายๆของผมนะครับนู่นเลยตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวผมจะให้นะครับ ทั้งหมดนะครับ รวมเงินรวมอะไรไปทั้งหมด500 บาทนะครับเดี๋ยวผมจะไปให้อาหารปลากันนะครับ น้องๆ FC ที่อยากจะให้ผมไปทำบุญที่ไหน หรือว่าอยากจะให้ อาหารที่ไหนหรือแบบมีคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวเจอกันนะครับเดี๋ยวผมรีบไปก่อนเลยเดี๋ยวไปเหมากันนะครับ500 บาทดูกันนะครับ ว่ามันจะได้อะไรมั่งสำหรับร้านนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าจะมีอะไรบ้างไป แล้วก็ที่วัดนะครับ ผมจะบอกให้เขาเลี้ยงจระเข้นะครับนู่นเลย จระเข้ของทางวัดนะครับนู่นบอกเลยลึกลับ ตัวใหญ่นะฮะนู่นนะครับเน่มีการมองนู่น ตัวลึบ ดูขนาดของเขานะครับ ว่าอุดมสมบูรณ์ขนาดไหนวัดนี้ ไม่ได้มีแค่ตัวเดียวนะครับ คุณมองนู่นนะครับ นู่นตัวที่หนึ่งครับนู่นตัวที่สองครับ ตัวที่สี่ครับเห็นไหมบอกแล้ววัดนี้เลี้ยงจระเข้ด้วยนะครับ นี่ดูตัวนี้ดิ signature layer custom จัดนี่ครับ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันเลย ไปวะไป ตอนนี้ครับผมก็ซื้อนี่เลยแบบนี้นะครับ นี่มันได้จุใจดีนะครับ นี่ได้เยอะด้วยจำนวนแน่นก็ซื้อเลย500 บาท บอกลุงไว้แล้ว ลุงบอกว่าไปเอารถเข็นของทางวัดครับ นี่เลยดูหน้าลุง นี่เป็นไง ลุงบอกตามไม้หนุ่มจ้าลุง นี่ผมให้ตังค์กันเลยลุง นี่ครับ นี่เลยก็500 บาทนี่รับกับลุงมาแล้วนะครับ ก็ตามนั้นอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ นี่เลยลุงก็มาแล้ว5 ถุงนะครับ นี่ไงลึกลับ ตื้อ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  นี่ไง นี่เป็นไง เป็นไง แน่นดิ ลืบ นี่เป็นไง เป็นไง500
10 ถุง ครับแถมให้ถุงหนึ่ง
ขอบมากครับลุง
ทำบุญทำบุญ
นี่เป็นไงเท่จัดไป แล้ว let's go ครับผมบอลนาโนนะครับ ตอนนี้ผมก็มาได้ถึงที่แล้วก็ได้เหมาลุงเข้ามาแล้วครับ ตอนนี้ก็นี่เลยจำนวน 11 ถุงลุงแถม 1 ถุงนี่เลยครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปให้นะครับ เยอะที่สุดของการให้ของผมนี่ครับ นี่เลยแน่นจัดนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปให้เลย ก็เดี๋ยวเข็นขึ้นไปแล้วให้ปลานะครับ ก็แน่นจัดอะเต็มรถอะคือซีฟู้ดอะบุฟเฟ่ปลาก็เดี๋ยวเจอกันเลย เดี๋ยวนี่ครับ ไปทุกคน ก็ได้เตรียม ไว้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นี่ตั้งทั้งหมดเลย 11 ถุงนะผมเดินไล่เทเลยแบบเพี้ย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 91 ถุงทั้งหมดนะครับ ก็ส่วนใครที่อยากให้ผมไปแบบว่าให้อาหารอะไรหรืออยากให้ทำอะไรอีกก็เม้นไว้ใต้คลิปนี้ ก็เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวผมให้เลย ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าปลาวัดเนี้ยเขาจะกินดีหรือเปล่า หรือเขาจะไม่อยากกิน หรือจะกินยังไง หรือจะโดนผมกินแค่นั้นแหละนี่เดี๋ยวดูกันเลยดีกว่า นี่ถุงแรกอยากแบบไวๆนะ กูรีบเทเลย ถอยมานี่ครับ อ้าว ช็อต feel อีกปลาไม่มากิน เฮ้ย อ๋อกำลังมาใจะเย็น
มันมีสีดำๆด้วยไง
ได้พวกมันมา นี่รีบ แค่นั้นแหละเดี๋ยวตามมา นี่ ขึ้นกันให้รีบ ดูดิ แน่นจัด แน่นโซนอ่ะคือง่ายๆน้ำแพร่เป็นสีขาว ดูดิแม่งไม่มากินตรงนี้วะ
คนนี้กัดกินเปล่า
เยอะจะหมดแล้วนะ แม่งเยอะจัด ปลาแม่งก็ไม่กินเนี่ยมึงดูดิแม่งมากินอะไรตรงนู้นไม่รู้ดิอยู่นี่ ตัวสุดท้ายแล้วถุงสุดท้ายแล้วท้ายที่สุด นี่ ลืบอ่ะ ง่ายๆสะเทือนอ่ะ นี่ ดูเด็ดตรงเนี้ยตรงพื้นเนี่ยเต็มเลยแม่งไม่มากินตรงนี้กัน ก็สำหรับ EP นี้ครับก็นี่เลยใครที่อยากจะมาให้อาหารปลานะครับที่วัดนาบุญก็เชิญได้เลยครับมันก็กินกันนะแต่ไม่รู้ทำไมมันไม่กินขอบๆสงสัยมันไม่ signature ง่าย layer custom นี่นะก็เขาก็ได้กินกันที่เรียบร้อยครับก็สำหรับวันนี้ภารกิจเราก็ได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเราจะเจอกันนะครับอีกทีหนึ่งเราขอพรพระก่อนไหมล่ะนี่ตามมา เดี๋ยวให้พระสงฆ์พูดหน่อยครับมาพูดหน่อยครับ ให้พรพระหน่อย เอาสับต้องสับได้ครับเอาทั้งหน่อยทั้งหน่อยสับเปริโย
สัพเพติโยวิวันจันตุสัพพะโลโควินาศตุมาเต โอวะ
ขาท่องไม่จบโอเคครับก็เดี๋ยวสำหรับ EP นี้ก็เดี๋ยวเจอกันครับก็เขาในเป็นพระใหม่ก็เดี๋ยวเจอกันครับทุกคนก็สำหรับ EP นี้เจอกันทุกคน ไป let's go